สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 มกราคม 2568 รถลุงคันสีน้ำเงินจอดอยู่ข้างล่างลุงขึ้นมาถ่ายภาพ ในเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะ 5 โมงกว่าๆ 6 โมงนะครับแสงแดดไม่มีแล้วนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นฝุ่น 2.5 PM นะที่นี่อากาศสะอาดมากนะครับ วันนี้ลุงได้ทำงานเสร็จตามกำหนดการ สมความตั้งใจแล้วนะครับก็คือการแก้ไขปัญหา เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำ ได้สำเร็จแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า แนว alignment ของกังหันน้ำ ยังไม่ตั้งฉากกับสายพานเพราะว่าช่างที่มาติดตั้งทำให้มันคลาดเคลื่อนไปนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะ จะมีเวลาก็ ทางวัดจะได้จัดหาช่าง มาแก้ไขให้มันได้ แนวตั้งฉากกันระหว่าง แนวของแกนกังหันน้ำกับ สายพานนะครับให้เป็นมุมฉาก ก็คงจะทำให้ดีขึ้นการหมุนก็จะไม่สะดุดไม่ติดขัด โวลเตจก็จะไม่เหวี่ยงมากนักลุงจะทำการเปลี่ยน AVR แล้วก็ใส่ sino timer ป้องกันมอเตอร์ generator ไหม้นะครับป้องกันไดนาโม generator ไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว เดิน synchronize ไปชาร์จไฟให้แบตเตอรี่แบงค์ในระบบโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว ก็หมายความว่าขณะนี้ แบตเตอรี่แบงค์ของโซลาร์เซลล์มีไฟชาร์จ ทั้งกังหันน้ำแล้วก็ทั้งแสงแดด ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งปี around the year สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็จะเป็นอิสระด้านการพลังงาน นะครับหรือไม่ต้อง เสียตังค์จ่ายค่าไฟฟ้าเพราะไม่มีไฟฟ้าจะให้จ่าย <laughs> เนื่องจากอยู่นอกเขตการให้บริการของการไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นทัศนียภาพโดยทั่วไปนะครับ ในมุมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็เป็นมุมที่ลุงเหนื่อยแล้วก็ทำได้แค่นี้นะครับไม่สามารถจะไปถ่ายภาพมุมที่สวยมาโชว์ได้ไม่เหมือนกับ ช่างอาชีพช่างภาพอาชีพนะครับก็ดูไปอย่างนี้แล้วกันขนาดมุมไม่สวยก็ยังสวยเลยนะครับ เรือนพัก หลังคาสีเขียวนั้นเป็นเรือนพัก รับรอง สถานที่ผู้มาปฏิบัติธรรม ชายฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงจะอยู่อีกถัดไปนะครับส่วนที่เห็นไกลๆนั่นคือโรงอาหารนะฮะ ในอยู่เชิงเขาเดินไปไกลมากลุงเดินไม่ไหวนะครับเพราะขึ้นเนิน กำลังขาลุงไม่ดีแล้วนะครับ ก็ ย้อนกลับมาดูอีกที จะเห็นไหมยังไม่เห็นนะไอห้องกังหันน้ำยังไม่เห็นเดี๋ยวจะย้ายตำแหน่งที่ถ่ายภาพนะครับ โอเคเราจะเห็นไหม ตำแหน่งที่มีหลวงแม่สองท่านกำลังแก้ไขสายไฟฟ้าอยู่นะครับ ไอ้ขาวๆที่เป็น background ของหลวงแม่นั่นก็คือหลังคาของอาคาร เครื่องผลิตไฟฟ้ากังหันน้ำนะครับที่ได้แก้ไขไปแล้วขณะนี้กำลังแก้ไขเรื่องสายไฟ ที่มีอาการ short circuit นะครับให้มัน เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะได้ใช้ไฟในยามค่ำคืนได้นะครับ ส่วนอันนี้คือภาพที่ close up ใกล้ๆเข้ามาเดี๋ยวลุงจะพยายามซูมภาพดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คืออ่านออกไหมเนี่ยเต็มที่แล้วนะโอเค สถานปฏิบัติวิปัสสนา อานัตตาราม ไทยรักรักไทยอ่ะนะครับเป็นอย่างนั้นนะโอเค แล้วก็นี่หลังคาสีเขียวคือเรือนพักรับรองที่ลุงพักอยู่ นะครับลุงก็จะเดินทาง ต่อในวันพรุ่งนี้เช้าไปทำภารกิจ ปรับปรุงระบบพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพุทธบูชาที่สำนักปฏิบัติธรรมอนัตตารามถ้ำบัวเชียงดาวอีกโครงการหนึ่งนะครับ ก็กรุณาติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะพาไปดูพระประธาน องค์นี้นะครับเนี่ยพระประธานองค์นี้ ครับตัวนี้เป็นกุฏิของ หลวงพ่อทีนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ท่าน มรณภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ ที่ดีองค์หนึ่งนะครับน่านับถือ ก็ลุงก็เข้าไปนมัสการ ท่านแล้วนะครับ รูปเหมือนของท่านนะครับถือเป็นว่าเป็นสิริมงคล และขอพรอำนวยชัยให้ลูกได้ประสบความสำเร็จในการทำงานครั้งนี้ซึ่งก็สมความมุ่งหมายนะครับก็ขอให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ร่วม อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านทั้งหลายก็ได้มีส่วนช่วยให้ลุง ทำงานสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่ผลงานของลุงนะครับแต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นผลงานทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานกิจการในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่มันมีส่วนร่วมในกิจการในครั้งนี้แล้วก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับพวกเราเนี่ย ประสบความเจริญรุ่งเรืองนะครับทางโลกธรรมตามสมควรแต่อัตภาพมีดวงตาเห็นธรรมนะครับ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในภพชาติต่อๆไป แม้ว่าได้ตายไปแล้วในชาติปัจจุบันก็ขอให้ไปสู่สุคติภูมิสุคติภพนะครับสวัสดีครับ